สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่ใน Ormpichayapa Channel เช่นเคยนะคะแล้ววันนี้นะคะออมก็จะมาโชว์ Top 10 Favorite Item Mid Year 2024 กันนะคะ Pop Star Girl นะคะออกเสียง Girl นี่ เห็น sparkling นิดนึงไหมคือมันเป็น glitter ที่อยู่ในตัวโลชั่นเลยนะคะ ไม่ได้ใส่เองอะไรทั้งสิ้นนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่ใน Ormpichayapa Channel เช่นเคยนะคะแล้ววันนี้นะคะออมก็จะมาโชว์ Top 10 Favorite Item Mid Year 2024 กันนะคะก็วันนี้นะคะออมก็เรียบเรียงประมาณ 10 อย่างนะคะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะหมวดหมู่เรานะคะค่อนข้างเป็นแนว Beauty Product บำรุงผิวนะคะบำรุงผมนะคะบำรุงหน้าแล้วก็บำรุง ผิวตัวอีกด้วยนะคะก็จะมีผิวหน้าแล้วก็จะมีผิวตัวนะคะเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะก็อย่างแรกออมก็จะเอามาเป็นแนวบำรุงผิวหน้ากันก่อนนะคะก็คืออันแรกเลยจะเป็นอันนี้ค่ะ เป็น Tea Tree Trouble Pad นะคะของ Mediheal นะคะก็คืออันนี้ออมชอบมากคือออมซื้อมาหลายกระปุกแล้วนะคะมันจะเป็นแพดนะคะที่ช่วยลดรอยสิวนะคะแล้วก็จะช่วยลดการเกิดสิวด้วยนะคะนี่ก็คือใช้ไปเยอะมากเขาก็จะมีที่หนีบมาให้อย่างนี้นะคะนี่เราก็จะหนีบ แผ่นขึ้นมานะคะ แล้วเราก็สามารถเช็ดหน้าเลยเดี๋ยวออมเช็ดให้ทุกคนดูเลยนี่ก็สามารถเช็ดได้ทุกเมื่อที่เรารู้สึกว่าผิวเราต้องการการฮีลนะคะก็สามารถเช็ดได้เลยนะคะเช็ดได้ทั้งหน้านะคะคอก็เช็ดได้นะคะ เป็นแผ่นบางๆมันก็จะเป็นกระปุกสีเขียวนะคะความจริงอันนี้มันมีกระปุกหลายสีนะคะมันจะมีกระปุก หลากหลายจริงๆแบบว่ามีสีน้ำตาลมีสีชมพูมีสีเหลืองนะคะซึ่งออมยังไม่ได้มีโอกาสลองซื้อสีเหลืองมาลองเลยนะคะเขาบอกว่าสีเหลืองเนี่ยช่วยทำให้หน้ามีความไบรท์นะคะมีความขาวขึ้นนะคะพูดถึงสิวแล้วนะคะออมก็มีตัวนี้แนะนำด้วยค่ะจะเป็น Pop Star Girl นะคะออกเสียง Girl นะคะจะเป็นยี่ห้อ Girl Beauty นะคะก็เลยเขียน Girl Pop Star ตรงนี้นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นที่แปะสิวนะคะซึ่งออมชอบมากตรงที่ว่าลายมันน่ารักแล้วเวลาติดหน้าเรามันรู้สึกแบบมันรู้สึกเจ๋งนะทุกคนทุกคนต้องลองไปซื้อดูนะคะสามารถลดสิวหัวหนองนะคะแล้วก็สิวอักเสบได้นะคะข้างหลังน่ารักมากคือแพคเกจจิ้งเขาทำน่ารักมากราคาก็ไม่แพงมากนะคะเดี๋ยวออมเปิดออกมาให้ดู ก็คือออมซื้อมาใช้หลายกล่องแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นกล่องใหม่นะคะ มีหลายสีมาก มี 2 แพ็คนะคะ ก็คือคุ้มจริงๆนะคะ หมวดผิวหน้ากันต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้ค่ะ จะเป็น Laneige Water Sleeping Mask นะคะ ช่วยในการที่ moisturize ผิวนะคะ ก่อนนอนเพื่อให้เราตื่นมาผิวเราจะรู้สึกชุ่มชื้นนะคะ ซึ่งออมรู้สึกว่ามันได้ผลจริงๆนะคะ เป็นยี่ห้อของเกาหลีนะคะ Laneige ทุกคนอาจจะเคยได้ยินมานะคะ ก็คืออันนี้ออมใช้แล้วแกะแล้วจะเป็นประมาณนี้เขาก็จะให้ช้อนมาด้วยนะคะ มันให้มาคุ้มมากคือแบบเห็นข้างล่างมันถึงนี่เลยอะเห็นเงาไหมคือมันถึงนี่เลย แล้วคือเขาให้มาเยอะจริงๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงแถมได้ของแถมด้วยนะคะ เดี๋ยวออมจะทาให้ดูแล้วก็เอาขึ้นมาประมาณนี้นะคะ แล้วอันนี้คือมือนะคะ แล้วก็จะเกลี่ยลงไป แล้วก็จะรู้สึกได้ว่าผิวมีความเย็นนะคะ เย็นจากที่มันเป็น water sleeping mask นะคะ แล้วก็จะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ เกลี่ยง่ายไม่เหนอะผิวนะคะ ซึ่งแบบอันนี้ออมใช้แล้วออมรู้สึกว่ามันได้ผลแถมแบบปกติครีมอาจบางตัวอาจจะแบบมีความเหนอะหนะที่หน้านะคะ ซึ่งตัวนี้ไม่มีเลยค่ะ ออมก็เลยใช้บ่อยนะคะแล้วแบบใช้ได้แบบ 2-3 เดือนเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปหมวดหมู่แบบแนวบำรุงปากกันบ้างนะคะ ส่วนที่อยู่บนหน้าเหมือนกัน ลิปมันอันแรกเลยที่ออมแนะนำคือ Laneige เหมือนกันค่ะ ยี่ห้อเดียวกันเลย อันนี้จะเป็นแบบกระปุกแบบเล็กนะคะ ก็คือเราสามารถเปิดออกมาเป็นลิปมันปกตินะคะ แล้วอันนี้ข้างในเป็นลิปมันที่แบบช่วยจริงๆนะคะ เป็นลิปมันช่วยให้ปากไม่แห้งนะคะ แถมยังช่วยให้ลดหลุมปากนะคะสำหรับใครที่ชอบมีร่องปากแล้วมันจะทาลิปไม่สวยนะคะ อันนี้คือตอบโจทย์ค่ะ คือคืนเดียวตื่นขึ้นมาคือแบบโหปากเนียนกริบเลยค่ะ อันนี้คือแบบใช้ได้เป็นปี ต่อไปก็จะเป็นปากเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นลิปมันเหมือนกัน แต่ว่ามีความมีสีให้ปากหน่อยทำให้ปากเราดูมีความมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ เพราะถ้าปากมันจืดเกินไปก็จะทำให้เราดูไม่สบายนะคะ อันนี้จะเป็นของโรแมนนั่นเองค่ะ เป็นสี 04 นะคะ Hippie Berry ค่ะ เราก็แตะๆเอานะคะนี่สวยมากดูมีความธรรมชาติมากค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลิปเหมือนกันอีกแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นลิปเซรั่มค่ะ มันจะสีแบบพีชพีชนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิปเซรั่มที่เปลี่ยนสีตามค่า pH นะคะบำรุงปากจริงๆนะคะ เดี๋ยวออมจะลองทาให้ดูคือสีอันนี้คือถ้าใช้เยอะมันก็จะค่อนข้างแรงนะคะ แต่เราต้องใช้น้อยๆนิดนึง บีบค่อนข้างระวังนะคะ สีมีความชมพูธรรมชาตินะคะนี่ เป็นลิปเซรั่มซึ่งปากเราจะรู้สึกไม่แห้งนะคะ แล้วก็กันน้ำด้วย อันนี้จะเป็นยี่ห้อของน่าจะเดเซนะคะ มันน่าจะอ่านแบบนี้นะคะออมไม่แน่ใจมันอ่านว่าอะไรแต่เป็นแบบพีชนะคะ ใช้กันแดดนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะกันแดดที่ออมลองใช้มาหลายตัวมาก ซึ่งสรุปก็มาจบที่กันแดดอันนี้นะคะ จะเป็นกันแดดของ Anessa นั่นเองค่ะ คือแบบดีมากค่ะ มันจะมีความแบบเรียกว่าอะไรอ่อนนะคะ ส่วนมันกันแดดได้ดีมากค่ะ เป็น SPF 50บวกบวกบวกเลยนะคะ เดี๋ยวออมลองทาให้ดูที่มือ คืออันนี้เราต้องเขย่าก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ผสมกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะช่วยบำรุงผิวไปในตัวด้วยนะคะ เปิดก็ง่ายนี่ เมื่อกี้เปิดแค่หมุน ขวดดีไซน์สวยมาก เล็กบางพกง่าย แล้วก็หมุนออกง่ายด้วยค่ะ เราทาเลย นี่ ซึ่งออมรู้สึกว่ามันไม่เหนอะหน้านะคะ แล้วแถมมันรู้สึกแบบบางเบาหน้าสบายมาก แล้วก็มีความเย็นบำรุงผิวหน้าด้วย Anessa ขวดสีชมพูเป็น Anessa Perfect UV Sunscreen Mild Milk นะคะ เอาไปส่วนของบำรุงผิวบำรุงมือบ้างนะคะ คืออันนี้เลยบำรุงผิวก่อนเป็นของ Bath and Body Works นะคะ Love Always Win นะคะ จะเป็นโลชั่นผิวซึ่งสำคัญมากตรงที่ว่ามันมีกากเพชรอยู่ในตัวนี่ถ้าทุกคนยังไม่สังเกตนะคะ เห็นไหมมันจะเห็นไหม นี่เห็น sparkling นิดนึงไหมคือมันเป็น glitter ที่อยู่ในตัวโลชั่นเลยนะคะ ไม่ได้ใส่เองอะไรทั้งสิ้นนะคะ เอาไว้ออกงานหรือถ่ายรูปก็คือจะสวยนะคะ เพราะว่าเวลาเราหันไปมุมไหน กล้องมันก็จะมาที่เราใช่ไหมคะ แสงมันก็จะหล่นมานะคะ เพื่อทำให้แบบผิวเราก็จะดูมีความอลังการแบบ ซึ่งออมจะทำ shimmer ให้ดูมันจะทำให้แบบเราดูสวยมาก เราทาไปเลย มือออมคือเจอหลายอย่างแล้ว <laughs> นี่ค่ะ เห็น glitter บางๆไหม เดี๋ยวต้อง คือมันแบบเป็นโลชั่นที่แบบไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วบำรุงผิวแถมมี glitter นะคะ กลิ่นมันแบบหอมมาก กลิ่นมันค่อนข้างบางเบานะคะ กลิ่นมันแบบเรียกว่าอะไร ดูละมุน ดู soft นะคะ ออมเลยชอบมาก แล้วมันหอมแบบ fresh ละมุนละมุนหวานๆนะคะ ก็เลย นี่อันนี้เลยค่ะ เราก็มีบำรุงมือกันบ้างนะคะ ก็คือมือออมช่วงนี้แห้งมาก เพราะว่าแบบล่าสุดที่ไปนอร์เวย์กลับมาคือแบบมือแบบ จับมือตัวเองไม่กล้าจับเลยค่ะ คือมันแบบมีความสากมากแห้งมากถลอกมาก ออมใช้อันนี้ค่ะ The Ritual of มือ เป็นหลอดสีส้มนะคะ Ritual จะเป็นแบรนด์ Natural นะคะ ซึ่งออมอะชอบซื้อมาก เพราะว่าแบรนด์ Natural มันจะทำให้กลิ่นมันจะหอมนะคะ ซึ่งอันนี้กลิ่นอะไรไปไม่ได้นอกจาก citrus ค่ะ สีส้มมาขนาดนี้ก็ต้องกลิ่น citrus นะคะ จะกลิ่นมีความแบบ คือบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นความกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นส้มกลิ่นมะนาวอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้หอมค่ะ แล้วก็บีบออกมา แล้วก็ไม่ต้องบีบเยอะนะคะ บีบนิดเดียวคือบำรุงได้ทั้งมือนะคะ นี่แล้วก็ทาลงไปบนมือ ซึ่งมันจะรู้สึกแบบกลิ่นมันจะมีความ citrus แต่แบบหอมสดชื่นมากนะคะ ซึ่งแบบออมรู้สึกว่ากลิ่นมันค่อนข้างเป็น aroma relaxing นะคะ ไปนะคะก็คือจะเป็นบำรุงอะไรไม่ได้นอกจากบำรุงขนตาค่ะ <laughs> คือออมอะแต่ก่อนออมเป็นคนขนตาสั้นนะคะ พอได้กรรมพันธุ์ออมก็เลยต้องใช้อันนี้ค่ะ Long Lashes เป็น Eyelash Enhancer นะคะของ Can น่าจะ Can Grow นะคะ หรือ Can Grow ก็ไม่แน่ใจนะคะ ลองอ่านกันดูนี่ ข้างบนตรงนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยนะคะ ออมลองใช้ไปหนึ่งคืนก็คือแบบขนตายาวขึ้นมาจริงๆนะคะ เห็นผลนะคะ อันนี้จะเป็นเซรั่มนะคะ ไม่ใช่แบบอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ใช่แบบเมคอัพหรืออะไรเป็นเซรั่มบำรุงนะคะ เวลาเราจะทานะคะเราก็ทาไปที่ตาอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ปัดไปขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมุติเราไม่ได้เราก็จุ่มเพิ่มค่ะ นี่จุ่มเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ทาไปอีกค่ะ นี่แล้วก็ทาขึ้นไปเลย แล้วพอตื่นมาขนตาเรามันก็จะมีความแบบยาวขึ้นมาเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายท้ายสุดของเรานะคะ ที่วันนี้ออมจะมาแชร์นะคะ ก็คือนี่เลย Hair Mask Fino นะคะ เป็นของญี่ปุ่นค่ะ มันจะเป็น Premium Hair Mask เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคนใช้กันเยอะมาก ซึ่งแบบที่ญี่ปุ่นเขาก็ขายเยอะมากเหมือนกันนะคะ ออมก็เลยซื้อมาใช้นะคะ ซึ่งพอออมลองใช้แล้วเนี่ย คือมันดีนะคะทุกคน คือมันจะเป็น hair mask นะคะที่ช่วยให้ผมแบบเงา ช่วยให้ผมเรียบ ช่วยให้ผมแบบตามทรงที่เราต้องการ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่สังกะตังแล้วผมก็แบบนุ่มมากนะคะ คืออันนี้เป็นกระปุกใหม่เอามาให้ทุกคนดูนะคะ เพราะกระปุกเก่าคือเหลือแค่ก้นแค่นี้แหละ ก็เลยใช้เป็นอันนี้นะคะ ก็คือเวลาจะใช้ก็คือคนแล้วก็เอาออกมานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ Channel Ormpichayapa CH ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากให้ออมทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกออมด้วยนะคะ เพื่อออมจะได้มีไอเดียในการทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ว่าออมจะได้รู้ว่าทุกคนอยากให้ออมทำคลิปอะไรบ้างนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ออมไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย